เอาละครับนะครับเราก็ขอสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีปีใหม่ไปด้วยนะครับนี่เปิดหัวด้วยคู่มวยรอบ นะครับมวยรอบมวยหญิงนะครับของรอบเพชรหนุ่มน้อยเอกมนต์กับในพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับระหว่างทั้งเรือกับมีนักชกจากภูเก็ตครับก็คือทางด้านกัลยาสายพลมวยไทยครับอายุสิบเก้าปีครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรครับชกมาแล้วยี่สิบห้าครั้งครับชนะสิบเอ็ดแพ้สิบสี่ครับวันนี้มาเจอนักชกมาจาก พังงาครับจากโตโกปานะครับอายุยี่สิบเอ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเท่ากันครับชกมาแล้วสามสิบหกครั้งครับชนะยี่สิบเอ็ดแพ้สิบสี่เสมอหนึ่งครับก็คือเพชรสายรุ้งสวิเดชัยครับเป็นคู่เปิดหัวที่น่าติดตามชมอย่างยิ่งครับคู่มวยหญิงคู่นี้รับรองว่าสนุกคู่ขี้สูสีอย่างแน่นอนครับเอาละครับถือว่าความสดนะครับแล้วก็มาจากค่ายใหญ่ครับต้องให้ทางด้านกัลยาครับผสมอยู่ที่ไทเกอร์มวยไทยครับแต่ว่าถ้าความเก่าประสบการณ์นั้นอยู่ทางด้านเพชรสายรุ้งครับนี่ชกมาเยอะกว่าครับแม่เป็นมวยรุ่นพี่ครับ เอาละครับต้องลุ้นกันแล้วอย่างนี้ครับว่าใครจะชนะครับเพื่อที่จะแม่ตีตั๋วสำรองครับไปสู่รอบ ต่อไปครับคือรอบแปดคนนะครับ นี่ก็ถือว่าน่าสนุกแน่นอนครับวันนี้ครับ เอาละครับรูปร่างสัดส่วนทุกสิ่งทุกอย่างนั้นใกล้เคียงกันเหลือเกินครับอายุก็ไม่ห่างกันนะครับสิบเก้ากับยี่สิบเอ็ดครับส่วนสูงนั้นได้กันเลยครับหนึ่งร้อยห้า สิบห้าครับแล้วก็ชกมาก็ไม่ถือว่าห่างกันมากครับเพราะว่าทางด้านแม่กัลยาก็ชกมาประมาณยี่สิบกว่าครั้งครับ ส่วนทางด้านเพชรสายรุ้งก็สามสิบกว่าครั้งครับถือว่าแม่ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ต้องแม่ลุ้นกันยาวๆลุ้นกันแบบลึกๆเลยครับ เอาละครับตอนนี้ผมนะครับอาจารย์นกกระทู้ครับร่วมกับแม่ประกิตวิจิตรนาวีครับหรือว่าเอฟอยาวครับร่วมให้เสียงบรรยายเพื่อเพิ่มความสุขและความมันให้กับท่านผู้ชมครับส่งความมันส่งความสุขถึงบ้านครับต้อนรับปีใหม่ด้วยครับนัดแรกของปีกับที่เวทีมวยป่าตองครับศึกป่าตองไฟไนท์
เอาละครับต้องบอกว่า ใครจะเป็นคนแรกของปีครับ <laughs> ที่ว่าชนะแล้วก็มีโอกาสเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนะครับ
อ่าเคารพสี่ครับ
คือต้องชนะสองครั้งนะครับ อ่า สาย เอ อาจารย์เราได้หนึ่งคนแล้วนะที่เข้ารอบสี่คนสุดท้ายก็คือใบเตยโฮมสตูล
อ่าแล้วครับเข้าไปแล้วครับ
เพราะว่าคู่ชกคนต่อไปเป็นอรุณแสงและอรุณแสงนี่ถอนจาก
อุบัติอ่าฮะอุบัติเหตุครับเกิดมา
มวยรอบนะครับ โอ้โหเสียดายนะ
ไม่สามารถชกได้ครับ
ชกมานี่น็อกตลอดนะอรุณแสงโยธารักษ์มวยไทยอาจารย์ผมผมมองถึงแชมป์เลยอ่ะ
อืม ผู้หลายคนนี่บอกสบายใจเลยครับแหมคู่ชกอย่างทางด้านรู้สึกถอนไปครับแล้วคนนี้ยิ้มเลยครับไม่เชื่อของหนักเอาละครับมาลุ้นคู่นี้กันก่อนครับแหมรูปร่างสัดส่วนทุกอย่างใกล้เคียงกันเลยครับพิรวัตรกาญจนะผู้ตัดสินไม่รู้ทีครับ
อืมอืม คู่นี้ต้องบอกว่าถูกคู่ถูกเวลาเหลือเกินครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ
ไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ
มาเจอกันในบัวรอบครั้งแรกก็มาสู่รอบสำคัญรอบที่สองเสียด้วยครับ เอาละครับต้องบอกว่าต้องข้อมูลถ้าจังหวะฝีมือครับชื่อชั้นก็ต้องทั้งน้ำเงินนะครับแหมแต่พระเวทเข้าในเหนียวแน่นแล้วก็แหม่สดครับก็ต้องทางด้านมุมแดงครับก็คือทางด้านกัลยาครับ คู่นี้ไม่ได้มีเสียแน่นอนครับไม่รู้ว่าใครเป็นใครครับแหมแต่ว่าตลาดหลักทรัพย์มันเปิดมาทางด้านแดงนั้นแม่เหนือกว่านิดๆนะครับ
อ่าแหละครับอืม
นั่นเป็นความเชื่อถือครับ แต่ความจริงกำลังจะปรากฏ
อ่าอ่า หน้าเสือไม่มีครับมีแต่หน้าแข้งครับอ่ะ <laughs> วัดกันไปเลยครับอืม โอ้อย่างใจเย็นด้วยกันทั้งคู่ครับ ใครใครชนะนี่ คือเก็บแต้มไปก่อนนะครับ
อุ่นใจครับอุ่นใจครับ
อุ่นใจครับชนะสองครั้งเข้ารอบสี่คนสุดท้ายนี่ อ่า ต้องบอกว่าสี่คนสุดท้ายนี่ พี่หนุ่มแจ้งมาแล้วนะมีรางวัลทุกคนครับ
เอาแล้วครับอย่างนี้ต้องยิ้มรับรางวัลได้เลยแหละครับให้ชนะและเข้ารอบนี้ได้ก่อนครับ
ตอนนี้
เอาละครับเดินกันไปทีก็ถือว่าแม่ ยังดูชั้นดูเชิงกันอยู่ก่อนครับยกแรกคู่นี้ต่อยกันห้ายกยกละสองนาทีครับวางแข้งด้วยกันทั้งคู่แล้ว
มาเพชรสายรุ้งล่าสุดก็โชว์ฟอร์มไว้ดีครับ อ่า ตอนนี้คือโอ้ใครจะ คนแรกนะแห่งปีอาจารย์
คนแรกคู่แรกนะครับของเวทีมวยป่าตองก็เปิดศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า เลยครับปีม้าทองคำด้วยครับ
ต้อนรับปีใหม่ครับ
โอ้โหหมัดเริ่มออกฟุกเป็นใบหน้าแล้วก็พักกันก่อนครับในยกแรก
นี่มาดูภาพช้าๆครับแข้งขวาครับ มา จิ้มหมัดขวาแข้งขวาโอ้โหครับ
เอาละครับ
มาตามสูตรมา
เกี่ยวแล้วต่อยออกแข้งขวาเหมือนกันกับแม่คนนี้ขวาทั้งคู่ครับ โอ้โหแต่จังหวะนี้เกือบพลาดเหมือนกันกับออกแล้วหลวม
ตบด้วยฮุกซ้ายครับสวยงามครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าสำหรับตั๋วนั่งนะเต็มแล้วนะครับอาจารย์ เหลือแต่ตั๋วยืนครับ
มีเก้าอี้เสริมก็ยังมีเก้าอี้เสริม
<laughs> อ๋อเก้าอี้เสริมยังมีอยู่นะครับ
ต้องมีครับ
อ่า
หลังจากเสร็จแม่ ฉลองปีใหม่กันเมื่อคืนครับ เข้าดาวกันเสร็จก็แม่คืนนี้วันที่หนึ่งก็มาดูมวยกันเลยครับ
อ่านี่ครับ ป่าตองไฟไนท์ครับ ความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับ The Blue Shore Unlimited ครับ
เอาละครับมาลุ้นยกที่สองครับยกแรกนั้นถือว่ายังไม่มีอะไรมากพอสมควรครับ เอาละครับลุ้นกันเลยครับ
มาดูยกที่สอง อ่า โอ้ย
โอ้แข้งนี้ออกได้สวยแล้วแบบวงในเลยครับ
อ่า
พยายามจะใช้เข่ามากขึ้นแล้วครับอื
ดูว่า กัลยา สูงกว่าเล็กน้อยไหมอาจารย์
ม โอ้สูงกว่านิดนึงครับไม่มากครับ
อืม
อายุน้อยกว่าประมาณสองสามปีครับ
อ่า
สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด สองปีเอาแล้วครับเจอหมัดแต่ว่าแข่งออกไปได้ครับแข่งต่อแข่งประสานกัน โอ้กัญญานี่ประเภทเรื่อยๆนะครับ
อ่า
อืมโอ้โห แหมลูกนี้
แต่ว่าพัฒนาขึ้นมาดีวันดีคืน
เอาละครับแหมหลังจากที่
อ่าลูกศิษย์ของเจ้า อ่าแข้งผีดิบอืม
สายฝนสสุกัญญาครับ
อ่า ตอนนี้ทำห่วงโซ่ฮิตติดลมบนไปแล้วครับอาจารย์
เอาแล้วก็ต้องมาดูบอกว่าแหมถ้าวงในเนี่ยต้องแหมยิงโดดเด่นครับทางด้านกัลยา เอาแล้วครับออกแข้งมา ผลัดกันคนเล่นคนละดอกแล้วก็อย่างนี้ครับขึ้นสูง วางแข้งหมายปลายก้านโคเลยครับทางด้าน สายรุ้ง
กรรมการพิไลวันครับสับมือชกครับนี่
แรงเต็มที่เลยครับแหมช้าไม่ได้ครับเพราะวันนี้ท่านผู้ชมเยอะจริงๆครับต้องชกเอาใจแฟนมวยด้วยครับ
อืมเราคือมวยไทย entertain ครับคือต้องชกให้สนุกด้วย
วงในดูครับแม่ใคร ถือว่าถ้ามงในอาชีพของสายฝนก็เลยครับ
เอาละครับจะเป็นกัลยาหรือเพชรสายรุ้งครับ <laughs> ดูกันยาวๆครับ ขยับหมดยกก่อนครับ มาดูภาพช้าๆแข้งขวาอือหือ
โอ้โหลูกนี้การโค้เลยครับ
ว้า
แม่จังหวะโยกจะต่อยหมัดเลยครับ
โอ้ยเกือบไปเลยครับอ่า นี่จังหวะวงในคนละทีสองทีครับ อืม
เอาละครับต่อไปยกที่สามนะครับ เอาละครับเปิดเกมขึ้นมาก็แม่ตรงลุยแล้วครับทางด้านเพชรสายรุ้งครับ
อ่าพยายามมีหมัดนะครับ
พยายามจะขวาง โอ้โหหมัดต่อหมัด
โอ้โห
วันนี้แกมานิ่งหมัดบู๊จริงๆกับทางด้าน กัลยา
มาดูมาแข็งแกร่งนะครับโอ้แต่ว่านี่เถียงครับ
โอ้โหนี่แหละครับ เอาละครับ แต่ว่านี่ครับแม่จังหวะพลิกเหลี่ยมกระชากแต่ว่าไม่ลงแต่ว่ายังตีได้ครับโอ้โห
อ่า เอาละครับเดินเครื่องแล้วครับกาลยาครับมา
มาเรื่อยๆจริงๆครับมา มาเรื่อยๆแต่หนักและเน้นครับนี่ครับวงในเข่านี่ตีเป็นชุดแล้วครับโอ้โหตีทุกจังหวะครับ
มา
โอ้โห
โอ้โดนโดนเขาโดนเข่าเข้าไปอ้าวแม่แกบอกตีสูงสูงหน่อยนักบอลก็สปิริตนะอาจารย์ปล่อยเลยอืมอืม อืม
ครับแหมดูเหมือนว่าต้องตรงเจองานหนักแล้วนี่โอ้โห โอ้โหตีเป็นชุดเลยครับ
มาโอ้โหเด้งครับ
โอ้โห แดงด้วยด้วย
ยัดมาวันนี้มาดุเหลือเกินครับ
มีทุกอย่างโอ้โห
อ่า
อ่า
อืม คือที่จริงอ่ะผู้หญิงก็น่าใส่แบบกระจับของผู้หญิงนะอาจารย์
ต้องมีกระจับ
พอมาใส่กระจับแบบผู้ชายเนี่ยบางคนนี่แหละ มันก็เลยเกิดปัญหาคือ
มันมีกระจับของผู้หญิงโดยเฉพาะครับ
มีมีครับมี คือบางคนบางค่ายเขายัง ติดใช้กระจับแบบของผู้ชายไง
มันไม่เหมือนกันครับ
อ่า
เอาละครับมาลุ้นกันต่อครับในยกที่สี่ พยายามจะเร่งมากขึ้นหรือเปล่าครับแต่มาแต่ว่ากัลยานั้นไม่สนใจเลยอย่างสิ้นครับโกติดนี่คิดตังไปเลยครับ
อ่าดูแกร่งเลยครับวันนี้โอ้โหอ้าว
น่าจะยอมไปเลยครับ เอาละครับแพ้นกไปในยกที่สี่นะครับ โอ้น่าจะเป็นจังหวะขาบิดเลยครับ โอ้เขาบิดครับ ทางด้านเพชรสายรุ้ง
By the way of knockout of the winner, Red Corner. And congratulations again for the winner, Kalaya Saifon Muay Thai.